ครับก็การผ่าตัดหัวใจแบบเปิดเนี่ยในอดีตหรือว่าในปัจจุบันหลาย ๆ ที่เนี่ยคือการผ่าตัดหัวใจผ่ากลางหน้าอกนะครับผ่ากระดูกเพื่อเข้าไปหาหัวใจเพื่อเข้าไปรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังผ่าจะมีอาการเจ็บมีกระดูกเคลื่อนได้ มีการใช้ลวดในการเย็บ คนไข้ก็ฟื้นตัวนาน ในขณะที่ผ่าแผลเล็กเนี่ยคือการผ่าตัดแผลเล็กประมาณ 4-6 เซนติเมตรคนไข้แผลเล็กนิดเดียวซ่อนอยู่ใต้ร่มผ้าสวยงามมากกว่าข้อแรก ข้อที่ 2 คือเจ็บแผลน้อยกว่า ข้อที่ 3 คือเสียเลือดน้อยกว่า แล้วก็มีผลข้างเคียงจากการได้รับเลือดเนี่ยน้อยกว่าการผ่าตัดแบบเปิด นอกจากนี้เนี่ยคนไข้ก็กลับไปใช้ชีวิตได้เป็นปกติได้เร็วกว่า ไม่เจ็บแผลเรื้อรังครับผ่ากลางหน้าอกเนี่ยนอนโรงพยาบาลประมาณ 5-7 วัน ถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆเกิดขึ้น ในขณะที่แผลเล็กเนี่ยวันหรือ 2 วันก็ออกจาก ICU 4-5 วันก็กลับบ้านแล้ว กลับไปเดินเหินได้ปกติ ผมยกตัวอย่างผมมีคนไข้ 14 วันกลับไปทำงานออฟฟิศได้เป็นปกติเพราะคนไข้บอกว่าเดินเหินได้ทำอาหารยกกระทะได้เป็นปกติตั้งแต่ 10 กว่าวันแรก จะบอกคนไข้เสมอว่าคนไข้หลังผ่าตัดวิดพื้นได้เลยทันที ถ้าคนไข้วิดไหว ในขณะที่ผ่ากลางหน้าอกเนี่ยต้องใช้เวลา 2-3 เดือนกว่าคนไข้จะ กระดูกจะเริ่มติดกันจะเริ่มแข็งแรง เพียงพอที่จะให้กลับไปใช้ชีวิตได้เป็นปกติครับ